นี่นะคะเมนูของที่นี่นะคะ นี่ค่ะ ร้านขนมจีนทะเลจ๊ากนะคะ เดี๋ยวแม่โอให้ดูเมนูนะคะ นี่ค่ะ
ทุเรียนไม่รู้จัก
นี่นะคะ แล้วก็มีหน้านี้ด้วยค่ะ เป็นเมนูข้าวนะคะ นี่
ทุเรียนมันน่าอร่อยเนี่ย
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
มันสดแบบเขียวดีมากเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไงนะคะ
ไก่เหรอ
นี่นะคะ ผักมาเสิร์ฟแล้วจ้า เดี๋ยวเราดูขนมจีนเลยนะคะ ผักน่ากินทั้งนั้นเลย ที่นี่ผักน่ากินมากเลยนะคะ
นี่อันนี้ไม่ไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาดู มันดูสวยมากเลยอ่ะ เขียวแบบเขียวสวยมากเลยอ่ะ
แกะ
นี่นะคะขนมจีนน้ำยาปูมาส่งแล้วค่ะ
แล้วก็หยิบช้อนด้วย
แล้วก็ขนมจีนเปล่าๆของน้ององศา องศาจะกินกับซอสแม็กกี้ องศา สาครับ หันมาหน่อยลูก
เจ้ากินเจ้ากินเปล่าๆเลยเหรอ
อืม สาไม่หัน สาหิวเลยนะคะ สาจะกินขนมจีนกับซอสแม็กกี้นะคะ อืม นั่นนี่ค่ะน้ำยาปูนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน
โอ้โยนทิ้ง
อืม ให้ดูผักกันอีกรอบนะคะผักน่ากินมากเลย
ถ้าเกิดอยู่ดีน้ำมันหยดเข้าไปในเนี้ย
อันนี้เขาบอกว่าเป็นโสม
โสม
โสมน้องเขาบอกว่าเป็นโสมไทยเนี่ย
ใช่เหรอ
อืมใบนี้มันถามเมื่อเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวพ่อเลยลองกินดิเป็นรสชาติเป็นยังไง
อย่าอย่า
มันเป็นผักอบแบบ
ไม่พ่อเลยลองชิมดูรสชาติเป็นยังไง
มันมันไม่มีรสชาติเลยเลยอ่ะ
อ้าว
หืม
<laughs> มันไม่มีรสชาติเลยเลยมันเป็นผักอวบน้ำอ่ะ
เราขอดูดิ เราขอลองดูดิ
สาลองกินผักให้เพื่อนๆดู รสชาติเป็นไงลูก
ไม่มีอะไรเลยนอกจากรสชาติน้ำ
กินได้สบายเหรอ
อืมมัน
สาชอบกิน
ใช่
สากินผักนะครับ อืม
ยกเว้นยกเว้นขมๆอ่ะ
ไม่นะ
เดี๋ยวเรารอดูเมนูต่อไปนะคะทะเลจ๊ากนะคะขนมจีนทะเลจ๊ากจะน่ากินขนาดไหนนะคะ
อืมไปหยิบมาไปหยิบมา
ติดตามกันค่ะ เนี่ยแม่โอชอบผักยำมากเลยนะคะ ผักยำนะคะ มันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆหวานๆค่ะ แม่โอทำเป็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ทำให้ดูค่ะ อันนี้เขาจะใส่มะละกอแตงกวานะคะ นี่ แล้วก็ยำค่ะ กินขนมจีนนะคะ รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆกินขนมจีนอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ มาอีกหนึ่งเมนูค่ะ ข้าวยำปูนะคะ อันนี้สั่งให้น้ององศานะคะ เขาใช้เป็นปู
อุตส่าห์ก็กินแตงกวาไปชิ้นหนึ่ง
นี่เขาใช้เป็นปูก้อนเลยนะคะ องศาชอบไหมลูกไหนองศากินอะไรแล้ว โอ้สาอาตุยอาตุยผักแกเลยนะคะ อือหือ
ของจากจานเนี้ยขโมยมากิน
เออองศากินผักต่อเลยลูก นี่ เดี๋ยวเราเมนูต่อไปจ้า ปูก้อนนะคะ จานนี้เก้าสิบเก้าบาทค่ะ น่ากินอยู่นะคะ มาแล้วนะคะ เมนูนะคะขนมจีนทะเลจ๊ากนะคะ นี่ค่ะเขาเสิร์ฟมาในถาดแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นน้ำยาปูแล้วก็แบบมีปลาหมึกมีกุ้งมีหอยมีปูมาให้นะคะ อู้น่ากินมากเลยค่ะ
เต็ม
กินกับผักสดๆนะคะ
เต็มเลย
นี่จานนี้นะคะ
อย่างอย่างละสามหรือว่าอย่างละสอง
อู้อันนี้มีหอยบิดให้ด้วยนะคะ มีหอยบิด หอยบิดมีปูม้า มีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกนะคะ องศาอร่อยไหมลูก เมนูขององศาอร่อยไหมขนมจีนอ่ะ กินหมดยังเอ่ย
อืมกำลังจะเป็นลูกไตแล้วครับ
<laughs> สาใส่ซอสเยอะค่ะ นี่ค่ะทุกคน ขนมจีนทะเลจ๊ากนะคะ
เด็กน้ำกด
น้ำยาที่นี่อร่อยค่ะ ผักให้เยอะด้วยแม่โอชอบมากเลย ร้านที่แบบที่ให้ผักเยอะๆแบบนี้นะคะ
ลองชิมดู
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันต่อนะคะ นี่ค่ะ เมนูเด็ดร้านนี้นะคะ ขนมจีนทะเลจ๊ากค่ะ ให้ปลาหมึกมาแบบตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ
กำลัง <laughs> กำลังเป็นโรคไตแล้วจริงเหรอ
หอยหลายชิ้นมากเลยค่ะ หอยหลายตัวปูตัวใหญ่อยู่นะคะ
เยี่ยม
กุ้งก็ชิ้นใหญ่ค่ะ นี่
เยี่ยม
กินสามคนได้เลยค่ะ ถาดหนึ่ง กินกันได้สามคนเลยนะคะ
เยี่ยมมาก
นี่ค่ะ ทุกคน แบบน้ำยาเขาข้นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แบบของทะเลให้มาแบบจุกๆนะคะ นี่ค่ะ ปลาหมึกนะคะ กุ้งนะคะ ปูด้วยค่ะ
เค็มสุดๆไปเลยใช่ไหม
เนี่ย น้ำยาข้นๆเลยนะคะ รสชาติก็ดีด้วยค่ะ
สงสารพุง
เมนูแนะนำนะคะ ขอตัวไปอร่อยก่อนนะคะทุกคน ร้านนี้ดีนะคะ นี่เขามีมุมต่างๆนะคะ มีมุมของเล่น มีมุมชิงช้าเด็กนะคะ แล้วก็หนูมีสวนข้างในให้เดินชมด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่ มีชิงช้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบมีมุมนั่งเล่นต่างๆนะคะ แบบ เว้นระยะห่างได้ดีมากเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ นั่งตามซุ้มนั่งในโต๊ะนะคะ อืม นั่งในสวนค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่โอจะพาไปดูข้างในสวน เนี่ยค่ะ ประมาณว่ากินอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเดินชมสวนเดินย่อยสักแป๊บนึงค่อยขึ้นรถเดินทางต่อนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีมุมสวนนะคะ นู่น โอ้พริกเขาดกมากเลยตรงนู้นค่ะ อืม แบบ ให้เด็กนั่งวิ่งเล่นได้นะคะ
โอเคค่ะทุกคน งั้นเราเดินทางกันต่อเลยนะคะ ไปกันค่ะ